สวัสดีค่ะ รายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กับครูศิริลักษณ์
การตั้งคำถามและตอบคำถามเชิงเหตุผล จุดประสงค์การเรียนรู้บอกหลักการตั้งคำถามและตอบคำถามได้ ตั้งคำถามและตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านได้ มีมารยาทในการเขียนและการอ่าน การตั้งคำถามและตอบคำถาม การตั้งคำถามเป็นการค้นหาความรู้ที่ก่อให้เกิดการเรียนรู้ที่จะพัฒนาทักษะการคิด การตีความ การไตร่ตรอง การถ่ายทอดความคิด สามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงด้านการเรียนรู้ได้ การตั้งคำถามและตอบคำถาม คำถามมีหลายรูปแบบ เช่น ใคร อะไร ที่ไหน ทำไม อย่างไร คำถามที่มีคำว่า ใคร อะไร ที่ไหน มักจะมีคำตอบที่แน่นอนจากผู้ตอบ ส่วนคำถามที่มีคำว่า ทำไม อย่างไร เพราะเหตุใด มักจะมีคำตอบที่ได้คำตอบหลากหลาย ขึ้นอยู่กับเหตุผล ความคิด และความรู้สึกของผู้ตอบ ตัวอย่างการตั้งคำถาม ทำไมถึงอยากเป็นคุณครู เพราะเหตุใดเด็กๆต้องเรียนหนังสือ นักเรียนคิดว่าการตั้งใจเรียนมีผลดีต่อตัวเราอย่างไร และเพราะเหตุใด